ตอนนี้กำลังรอใส่บาตรอยู่ครับ มีสามเณรบวชภาคฤดูร้อนมา เช้าเชียว
จากโจทย์ที่อาจารย์เฉลิมพลได้ให้ไว้เมื่อวาน วันนี้ทีม SCG V GEN ต้องหาอินทรีย์วัตถุที่เป็นนวัตกรรมหาได้ง่ายได้ปริมาณมาก และมีในท้องถิ่น มาทำปุ๋ยหมักสูตรพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน
จับเด็กไปฉี่ไปรีดฉี่
ดังนั้นเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในการทำภารกิจ น้องๆทีมนี้จึงตื่นมาตักบาตรทำบุญกันแต่เช้าเลยล่ะครับ
ตามที่ได้ประชุมไว้เมื่อคืนนะคะก็แบบน้ำซาวข้าวแกลบลำ ขี้วัวพอดอ3กากมะพร้าว
อ๋อ อันนี้แบบแก่
หลังจากคิดกันมาทั้งคืน น้องๆก็ list รายการอินทรีย์วัตถุที่ต้องไปหามาดังนี้ กากมะพร้าว กากกะทิ แกลบ มูลวัว น้ำซาวข้าว กากน้ำตาล หัวมัน และฉี่เด็กครับ ถ้ามีแผนดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง น้องๆจึงแบ่งทีมในการทำงานดังนี้ครับ แนนและกระต่ายรับหน้าที่ขูดมะพร้าวที่หามาได้ ส่วนพี่เต๋อนำทีมน้องผู้ชายเจมส์รัน แม็ก รวบรวมฉี่เด็กๆภายในหมู่บ้าน และขุดหาหัวมันครับ
น่าจะมีครบ
ส่วนอีกสองสาวเอมมี่และแอน ต้องไปหามูลวัว รำ แกลบ และกากน้ำตาลครับ
น้องๆมีใครฉี่ออกไหมอ่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมครับที่ต้องบากหน้ามาขอฉี่เด็ก เพราะว่าจะต้องนำฉี่เนี่ยไปทำเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นส่วนประกอบหนึ่งของแบบปุ๋ยหมักครับ
อันนี้แกบ
ปุ๋ยชีวภาพเรา
นี่เปลือกไม้
หัวเชียร์เอ็มใส่ มีฟักทองมีอะไรอยู่ในนี้ มะละกอกล้วย
บ้าละ
ช่วยกันใช้กำลังแบกหาม
แกบเปลือกอยู่ค่ะ
เอาใช่ไหม
เราได้ขี้วัว2กระสอบค่ะ แล้วก็มีแกบ2กระสอบเหมือนกัน
ครับ
สิ่งที่เราต้องไปหาคือมีรำกับ กากน้ำตาลค่ะที่เราต้องไปหา
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปขุดมันครับที่ เรือนเห็ดของแม่ระเบียบเพราะว่าแม่ระเบียบบอกว่ามีมันอยู่เยอะมาก ก็หวังว่าจะได้มาเยอะพอ เดี๋ยวแม่ ขอบใจมากเจมส์ ช่วงนี้ปัญหาชีวิตอะไรป่ะ
ใช่อ่ะจบป่ะใช่เลยอ่ะ
ได้แล้วมั้งพอแล้วมั้ง
พอไหม
น่าจะนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาแกะไปก่อนแล้วมาไว้ที่บ้านเนาะ
ลำ
ไอ้ลำค่ะขอโทษ
เด็กเต็มเลย
ประตูเลยนะฮะ
อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างนี้ผมอาจจะกลับมา
แหม่เห็นเด็กๆเยอะแบบนี้พี่เต๋อและน้องๆค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ
ถ้าน้องปวดเยี่ยวให้น้องเยี่ยวใส่ขวดได้ไหมครับ แล้วเอาไปทำปุ๋ยอ่ะโอ้โหเดินเก๋ามาเลย โอ้ สดๆเลยไหมเนี่ยฟองฟอดเลย สุดยอดไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ โห มันต้องอย่างนี้ นี่แหละเด็กไทยขอจับมือหน่อย ฉี่ล้างมือยังครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขนของที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยครับไปศูนย์การเรียนรู้ของพ่อปัญญานะครับซึ่งเราที่นั่นเนี่ยเราจะทำการแบบ เหมือนวิเคราะห์ลองดูว่าสิ่งที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยมันจะสามารถทำเป็นปุ๋ยหมักในแบบของเราเองได้ไหมครับ
ก็คิดว่าน้องๆก็มีความตั้งใจดีโดยเฉพาะหัวหน้าทีมเนี่ยเดินนำตลอดและลูกทีมก็ให้ความร่วมมือดี
ดูจากอินทรีย์วัตถุที่หามาได้แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปุ๋ยหมักสูตรใหม่ของทีมนี้จะออกมาเป็นยังไงและช่วยแก้ไขปรับปรุงดินเค็มได้จริงหรือไม่ไปลุ้นกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับ
ไงบ้างขยันขันแข็งแต่เช้าเลยได้อะไรกันมามั่งเนี่ย
นั่นครับผมภูมิใจมากครับฉี่เด็ก
ที่เด็ก
ครับ
จริงอุ้ยได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะมากครับ
นี่สูตรอะไรเนี่ย
อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะจ๊ะ
อันนี้เด็กชายเอ๋
อันนี้มัน5 นาที
มันครับ
มัน5 นาทีไปขุดมาเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ สูตรที่เราไปเรียนมาเมื่อวานก็คือจะมีหนึ่งก็คือรำข้าวนะครับสองคือพวกมูลสัตว์ต่างๆแล้วก็สามก็คือแกลบ ครับ
หลังจากร่ำเรียนการทำปุ๋ยหมักมาเมื่อวานวันนี้น้องๆก็มีโอกาสลองวิชาครับ ด้วยการใส่รำ1ส่วนมูลวัว2ส่วนแกลบ3ส่วนและน้ำ EM ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก
ฉี่เด็กครับผม
ตบท้ายด้วยอินทรีย์วัตถุที่พวกเขาหามาได้นั่นก็คือฉี่เด็กน้ำซาวข้าวและหัวมัน
โอ้ ว้าว
ดีนะ ความตาบันจะงามแล้ว
คลุกเคล้ารวมกันด้วยความตั้งใจในที่สุดก็ออกมาเป็นกองปุ๋ยหมักอินทรีย์วัตถุที่เต็มไปด้วยความหวังกองนี้ครับ หลังจากร่วมแรงร่วมใจทำปุ๋ยสูตรพิเศษถึงเวลาที่น้องๆ SCG V GEN จะต้องแจกแจงแล้วครับว่าอินทรีย์วัตถุที่หามานั้นมีประโยชน์อย่างไรและอาจารย์เฉลิมพลพี่เลี้ยงรวมถึงปราชญ์ชาวบ้านจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ
สูตรเดิมเรามีลำใช่ไหม
ครับ
ลำมันเป็นไนโตรเจนชีมันก็มีไนโตรเจนเป็นโปรตีนเหมือนกันเพราะนั้นสูตรปุ๋ยของเราจึงเป็นสูตรไนโตรเจนกำลังสองใช่ไหมมันซุปเปอร์ปุ๋ยนะคราวนี้เราไปดูต่อน้ำซาวข้าวใช่ไหมครับซึ่งน้ำซาวข้าวเนี่ยมันย่อยพวกสารคาร์โบไฮเดรตได้ดีนะมันก็เลยมา double ขึ้นมาเป็น3กำลังของเชื้อมันเนี่ยนะ มันจะเป็นในที่สุดมันจะถูกย่อยไปเป็นน้ำตาลแล้วมันก็ค่อยๆปล่อยน้ำตาลมาให้กับเชื้อเพราะนั้นทำให้เชื้อเนี่ยมันอยู่ในดินกับผมเนี่ยได้ยาวนานมากมันก็เลยกลายเป็นสูตรที่สามารถที่จะเลี้ยงทำให้เชื้อมันเจริญเติบโตในนาได้เยอะได้ยาวตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้ต้นข้าวถ้าผมว่าไปใส่ในนาข้าวใช่ไหมครับต้นข้าวก็จะแตกกอได้เยอะใบเขียวโตไวพอใบใหญ่ปั๊บผลผลิตก็จะสูงขึ้นมันครบวงจรและจนทำตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงติดดอกออกผลเห็นไหมสูตรเนี่ยเยี่ยมมากเลย
ก็จริงๆสูตรนี้ดีนะแต่อาจจะมีบางอัน ที่อาจจะเหมาะกับตรงนี้อย่างไอตัวของ กากมะพร้าวเนี่ยไอที่ชุมชนเนี้ยหาได้ง่ายเพราะว่ามันมีเรื่องทำขนม มันก็เลยมีมะพร้าว ไอตัวนี้ถ้าไปของชุมชนสระบัวเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเพราะว่าชุมชนโน้นเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องของการทำขนมแล้วก็ไม่มีการปลูกมะพร้าวที่จะเอามาทำ ขนมเราก็อาจจะหาวัตถุดิบตัวนี้ได้ยาก
ผมคิดว่าดีแล้วดีที่สุดไม่เคยเห็นเหมือนกันแปลกๆทีนี้ก็อยากเสริมในส่วนของพวกไม้ยืนต้นบริเวณรอบคันนา อยากให้เสริมเรื่องนี้ด้วย ปลูกควรปลูกไม้ยืนต้นด้วยควบคู่กับการปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ที่แม่เห็นสูตรของลูกๆนี่เนาะเฮ็ดขึ้นมานี่ สุดยอด สุดยอดสุดยอดเพราะว่าแม่ไม่เคยเห็น สูตรนี้สักที ไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเป็นของใหม่ ของใหม่ต้องดีต้องเยี่ยม
ลูกๆเขาทำได้ดีมันจะมีไอ้ น้ำมะพร้าวเนี่ยมาเสริมอีกได้ดีครับตรงนี้ แต่พอทำมันเป็นสูตรปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพอันนี้เป็นขั้นตอน อันนี้ดีแล้วไปมาเสริมนี้มีเป็นน้ำหมัก เนี่ยน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนมีอะไรดี ครับนี่ให้ดี
พ่อเชื่อมั่นว่า
เชื่อมั่นเนี่ย
ดีแน่
ต้องทำได้ ไปสาบัวนี่ต้องทำให้ได้ บ้านสาบัว
ให้5 ดาว
ให้5 ดาวได้เตรียม5 ดาวเลย
ฝีมือใครเนี่ย
ทุกคนครับ ทุกคนช่วยกันครับ
ประทับใจตรงที่มันได้รู้อะไรใหม่ๆครับการหาสิ่งรอบตัวมาใช้งานมาใช้ทำ อินทรีย์วัตถุทำปุ๋ยเนี่ยมันทำให้เรารู้เยอะกว่าที่เคยรู้ครับ
เข้าใจดีกว่าวันแรกอาจารย์เขาก็แนะนำอยู่ตลอดแล้วก็ทั้งพ่อและแม่เองที่เขาก็คอยพูดตลอดว่าแบบว่าวิธีการแก้ก็คือการทำปุ๋ยชีวภาพ
เราไม่ได้แบบว่าเอาไปให้คนอื่นที่ใช้ ความมีประโยชน์ของมันก็จะกองอยู่แค่ตรงหน้าเราซึ่งมันไม่ได้ขยายวงกว้างไปกับพื้นที่ที่เรามาลง
ทีนี้ก็เหลือแค่รอแล้วก็มาดูผลอีกที ใช่ครับ ไป จำไว้ด้วยนะครับว่าเราปุ๋ยมาลงตรงไหนคุณเลขา